ได้
ถ่ายคลิปก่อนมาท่านได้คลิป
ฉ่ำมาก ฉ่ำมาก
สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิรุบลลำเพลิน Official
ไม่ได้นะนี่ฉันจะเข้า ฉันจะเข้าเต็นท์ฝ้ายแล้วเนี่ย
มาเลยเต็นท์สาวโสดเจอเลยวันนี้ เราจะมาโสดใส่วาเลนไทน์เราก็ต้องรวมตัวเลย มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
มาลูกมาคุณบาท
ฝ้ายเพิ่งแต่งหน้าเสร็จค่ะ
คุณฝ้ายเพิ่งขึ้นหน้าเสร็จค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไป
ป้ามีรางวัลจากแม่
ทุกคน
แม่แม่เอมมี่เอาสวิตเซอร์แลนด์
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาขอให้อีหลานได้ขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงดังๆ ปังๆรวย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 ครับขอบพระคุณคุณแม่เอมมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณอีหลานหลายๆลูกเป็นสะพานให้แม่นี่ละ
แม่นะต้องเป็นสะพานให้หนู
อ๋อสะพานเรื่องล่ำกับอีหลากับสะพานมาไล่แม่กับสะพานเรื่องล่ำ <laughs> อันอันคนละอันคนละทาง โอ้ขอบพระคุณแม่เอมมี่ อ่ะ
นี่ถ่ายรูปให้หน่อย
ใส่เฮ็ดเฮ็ดซาลาเปาให้แม่ให้แม่จะเอาเป็นหน้าปก
กอดกัน
เฮ็ดซาลาเปา
แม่ป้ายกดกดกดภาพให้หน่อยนะ
เฮ็ดซาลาเปาให้แม่ให้แม่จะเฮ็ดเป็นหน้าปก ไม่ยี่หมาหน่อยไม่เฮ็ดเป็นตาสั่ง
แม่ป้ายกดภาพให้แม่หน่อย
ใส่แม่ให้ด้วยแม่
โอ้ยเดี๋ยว เออมามางั้นแม่ตายเดี๋ยวนะ
เอามา
เป็นอย่างก่อน
ใส่ผู้ใดสิถ่ายรูปเอาหนึ่งสอง เลิศ
เล็กน้อยอยู่บ้านกัน
โอ้ยกระลอยแม่กันเฮ็ดไปตัวเนาะจัวเออคืออยู่แม่ได้อยู่คือคือเหมือน
ตัวกูอีกแล้ว
เหมือนกันเป๊ะ
แล้วก่อนหลังเนี่ยนี่
ก็หลังท่ายังอยู่เนี่ย เอ๊ะ ไอ้เต้าเกย์ไอ้เต้า
วันนี้วันนี้ยุ่งทั้งวันเลยขอโทษนางเอกแอมด้วย
<laughs> ไม่ได้ไปเฮ็ดผม
มันมันปีกบ่ได้แหม
อุ้ยวันนี้ชุดใหม่อีกแล้ว
ไม่
วันนี้ชุดใครลูก
สั่งเองสั่งมาจากกรุงเทพ
เลิศ
เพราะว่า อ่าแล้วก็ได้เลยอัศจรรย์
เออสั่งสำเร็จมาเลยมาลูก
พอดีเราไปเจอพอดี
ว่ามันสูตรหมาหน่อย <laughs> สูตรจะได้มาหน่อยมาติด
เออ
<laughs>
สองเพลง
ที่หล่ะว่าเมียใส่ได้ป่ะลูก
ได้ได้นะคะ ได้ขาหนึ่ง
ได้ขาหนึ่ง
พอดีเลย
เงียบไหลนะคะ
ได้เงียบเข่าติลูก
ทำไมกั้นซอยเพราะว่าเขาทำช่วงนี้บนใหญ่ไงแต่เรายังไม่มีอะไรยังไปเห็ดหมาอยู่
เออเรายังเป็นเห็บหมาอยู่ แม่ไฟใส่ก็จะเป็นเห็บหมาเหมือนกันลูก
เรายังเป็นเห็บหมาอยู่ลูกสาววันนี้เราหายเราไม่กำลังใจไปแล้วว่าขอจะไว้หลายคนเมื่อย
เออ เมียด้วยมาไล่แล้วท่านมามาไล่อ่ะ
พอดีพอดี
แล้วท่านกันพอดี
สวอยบ้านลูกสาวอยู่บ้านน่าจะเลียดต่ำกระจกแตกพี่น้อง
มี
ไปแล้วสวอยสองแผลเลยมัน
<laughs>
ดีใจแล้วก็เสียใจเป็นห่วง แต่ว่าส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เออเอา
แต่ก็จะพูดว่าดีใจและเสียใจ
ควร โซเฟีย โซเฟีย
แก้ม
มามาเขากล้องแฮน หน้าถ่ายคลิปน้ำเนี่ยลูก ไปไปเหลืออีกเพลงเดียว ไป ออกพร้อมกันปะเนี่ยพี่หล่าออกพร้อมใหญ่ปะลูก ออกหลังพี่องค์หญิง อ๋อออกต่อ อุ้ยสูงคัก ตัวเขาเดียวสัดเกินสัดเกินลูกคอย ว้า อันนี้ก็จะมันหนาวขึ้นเนาะเนี่ยเนาะ จะมันหนาวห้องหนาวขึ้นนี่ไหม นี่แม่ก็สิหนาวขึ้นโพด จะมาจากสั้นมึงเนี่ยเอา
แปดสิบแปดชั้น
เออ
แปดสิบแปด
เงินไหล มาสวบเอาน้ำหนูไปก็ได้ได้ไหม ดูหนูกับกูเอคือชิลมากเลยนะหนาวหนาวอ่ะ แล้วหันไปที่แม่ติ๋ม
ถ้าคนแก่คนอย่าง
เจ้าคนแก่คนหนึ่งแพ้คนหมู เนียงระอระอ เออ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีน้องหยกค่ะ เอาเข้า อวยมาทั้งผีมาเนี่ย อะไรอีกอะ เออเออ
ฮ้อนได้ปะเนี่ย
ฮ้อนติบัดนี้ เริ่มฮ้อนแล้วบัดนี้พี่น้อง เอามันยังไม่ได้พบพี่อาทำอะไรพี่อา
พี่อาพี่อา
พี่อาแล้วของอะไร
พี่พี่จะรู้
ได้มาเป็นแฟนคงสุขแสนชื่นช่ำ
ใครน้องพี่หอมอยู่นี่ เฮ้ยตามตัวลูก
อัปสรา
พี่หอมอัปสรา
น้องกำลังรับพรจากพ่อปัญญาอาทิตย์ค่ะพี่น้อง พ่อปัญญาอาทิตย์ก็มาส่งลูกเสมอเสมอค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณความรักความแพงลูกสาวเอาแม่ติมเลี้ยง เลี้ยงตามอาวุโส
ถ้าพูดถึงตัวน้องไม่ต้องพูดถึงค่ะ ดีใจดีใจมากขนาด
แม่น้องติม
ขนาด ร้องไห้ยังดีใจแล้ว กับขอพร
แม่น้องติมให้พ่อลูกสาวก่อนขึ้นเวทีเรียบร้อยโอ้แม่ฝ่ายน้ำตีเอา
แม่ไฟน้ำค่ะ แม่ไฟก็เป็นแม่
ใช่ล่ะ เอาแม่ฝากน้ำแน่แม่ฝ่ายก็เป็นแม่ครูคนหนึ่งเอามา
ค่ะ แม่ครูฝ้ายค่ะ เพิ่นแต่งหน้าแล้วเพิ่นก็มาค่ะ
สู้
ขอพรมามีด้วย
ขอพรมามีด้วย
ค่ะ
อ่า
ขอทุกวันไงใหม่ทุกวันไง
ต่อ ต่อให้น้องจะมีครูหลายคน แต่ครูทุกคนสอนให้น้องเป็นคนดี
ใช
สอนให้น้อง่ทำแต่สิ่งดีทุกคนค่ะ
แต่ละคนดูแลกันคนละด้านคนละมุมค่ะทุกคน
ต่างก็มาดูแลค่ะ อยากเห็นเล็กๆ
กรรมสิทธิ์หลายคู่ซุมื้อนี้เป็นเรื่องดีค่ะพี่น้องคะเราจะได้มีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ การที่น้องมีคนดูแลในหลายๆด้าน ก็สิเฮ็ดให้น้องเติบโตในเส้นทางศิลปินได้เร็วขึ้น อันใดบ่ควรสิพลาดก็สิบ่พลาด เพราะว่าเรามีคนที่ดูแลเขาเยอะมากๆ
คนกลางเต็นท์คนกลางเต็นท์จองชุดแล้วเจ๊หอม
อีกแล้ว
หอม ไปถอดออกแล้ว คนกลางเต็นท์ให้
ใส่ขึ้น
เจ๊หอม
หอมใส่ออกไปเดินเล่นตอนเย็นอีก
แมน
หาเรื่อง เอา ปูทวดปูทวด ปู
ปูแหลม
ปูแหลม
บริการแหลม
บริการแหลม
บอดี้แหลมบอดี้แหลม
จะจะไปสีสู้ไฟลงอันนั้นแต่ละรอบกันละห่วง
บริการยังยัง
เออ ห่วงทั้งสองคนเลยจังหวะนั้น นี่ปูแหลมมาแล้วลูก โอ้ขอพรปูแหลมแล้ว เป็นยังล่ะให้แล้ว
ปูแหลมปูแหลม
อย่าให้ อย่าให้อย่าให้อย่าให้
ร้องไห้แล้ว
มาไล่มาไล่แสนแหลกแตก
ห้ามร้องห้ามร้องอย่าเพิ่งร้อง
อย่าเพิ่งร้องลูกมันจะหยือ
ไม่ได้เลยนะ
มันจะหยือ
มันมันหยือไม่เท่าไหร่นะ
มันจะไหล
มันจะร้องเพลงไม่ออก
เออมันจะไหลนะ
พ่อแหลมไม่ได้ขึ้นไปพ่อแหลมก็เป็นห่วง
ผู้แหลมก็มาส่งร้านพี่น้อง มื้อนี้ดีใจน้ำน้องค่ะพี่น้องค่ะมาไล่แสนแหลกแตกประสบความสำเร็จ และได้เส้นทางศิลปินไปอีกหนึ่งก้าว โอ้ย กอดผู้ทวด
แต่แต่ละวันไม่รออะไรนะ
เออ
รอแต่มนต์สีซอย
อย่าให้อย่าให้ อย่าให้ลูกมันสิเสียงสั่น น้ำตาไหลแล้ว คุยอีหยังกันเป็นหยังจังไห้ก็ว่า คุยอีหยังกัน
คิดถึงตอนเขาเป็นหมอลำซิง
เออมามื้อนี้มันก็มาไกลขึ้นเนาะ
แหมมันมาไก่อีหลีฝ่ายหมอลำซิงก็จะได้เงินยี่สิบบาท เออเอาเบาๆ
เออมันสิบ่เศร้าให้
จะได้จัง
ไป พบพอกันไหม พี่น้องมาส่งอีหลาหน่อยแล้วไปนี่ละลูกเส้นทางศิลปิน
ไปกดกดกดเบื้องหลังไหมนะ
เขาได้แล้วเขาก็ มาฮอดหม้องนี้แล้วเขาก็สู้เอา
แม่
วันของเรามาถึงแล้วทำให้ดีที่สุดลูกสู้ๆโอ้บอกกันไหมคลิปหน้าค่ะ
เสร็จก็จะให้คุยอะไรกับ เอฟ ซี นิดหน่อย
อ่า
เอามาเคย
วันนี้ครบรอบกี่วันครับที่มาขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตั้งแต่ยี่สิบห้านะป้ายกี่วัน
ใกล้จะถึงเดือนแล้วนะ
ไวนะ
วันนี้สิบสี่และอีกสิบเอ็ดวัน
แม่ยังไม่คิดว่าไว ยี่สิบห้า
อีกอีกสิบเอ็ด
ยี่สิบวันเนาะยี่สิบเก้าวัน
อ่า เออ
ใช่ไหม ยี่สิบเก้าวัน ยี่สิบเก้าวันไหมยี่สิบตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า
ไม่ยี่สิบห้าสิบเก้าวัน
เอฟ ซี บอกว่าวันนี้สวยงามมากลูกสู้
สิบเก้าวันใช่ไหมเออแกเขาแกเขาเหมือนเราเรา
สิบเก้าวัน
เออเข้าใจ ร้องเสร็จจะได้คุยอะไรกับ
สิบเก้าวัน
เอฟ ซี นิดหน่อย
เอ
ไปแม่ขึ้นไปรอบนเวที
อ ไปไปแม่กันสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้หลานหน่อยเฮ้าพี่น้อง น้ำตาไหลในความน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ทำสมาธิดีๆลูก วันนี้วันที่สิบเก้าที่ขึ้นเวทีทำให้ดีที่สุดสู้ๆมื่อนี้มาลำบ้านเจ้าของพร้อมมื่อนี้มาลอยเอ็ดบ้านเจ้าของ อ้าวเป็นกำลังใจให้ลาหน่อยเขาค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ